ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม JAMECRAFT JC นะ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม เลื่อยไม้นะ ดูแบบจากหน้าต่างนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่เพื่อนแม่เอกแนะนำมา วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนะ เล่นสัก เนี่ยเหมือนฝาแฝดหมดเลย วันนี้ก็จะลองเล่นสัก 2-3 เกมนะฮะ ลองมาดูกัน quest แรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ซื้อของแล้วก็อัปเกรดนะ ส่วนอยากให้ผมรีวิวอีกทีหรือละเอียดอ่ะค่อยว่ากัน แต่อันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยๆ จริงๆ นะ แต่ทูเพย์ไปเลย เริ่มมาก็ accept ไปเลย โอเค จัดไปทำอย่างไหวนะฮะ วันนี้ก็เล่นผ่านมือถือเหมือนเดิมนะครับ แต่อ่านในคอม นะ ก็จะพยายามไปให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ จะพยายาม เล่นโชว์นะฮะ นี่กล่องเครื่องมือก็มีเยอะอยู่ เราสามารถเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะกับงานได้เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ ก็แนะนำนะฮะ เดี๋ยวชื่อเกมชื่ออะไรก็คือตามชื่อคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้นะครับ แล้วก็เอาลองไปเสิร์ชใน Google Play Store นะ เกมนี้มี iOS ไหมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้ทำการบ้านมาเรื่องนี้ เราจะค่อยๆทำนะ ส่วนตรงนี้รูปร่างมันเหมือนแบบปากกาปะ ไม่แน่ใจนะ แต่รูปร่างคล้ายๆ ท้องมนด้วย ตรง ตูด ผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ว่ะแหลมๆ ตรงแหลมๆเนี่ย มันเก็บรายละเอียดง่ายหน่อย โอเค เสร็จนะ เราแกะรูป โอเค ต่อไป ใช้ในการทำให้มันเรียบนะฮะ ทำให้มันเรียบนะครับ หรือว่าที่ขัดนะครับ ขัดไม้ ขัดเนื้อไม้ให้เรียบนะ จุดที่เรา ไอ้นี่ไปแล้วก็จะได้ดูเรียบขึ้น เห็นไหม ดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ไม่ให้แบบ มันไป มีจุด มีเรียบเนียนขัดจนเรียบไปเลย โอเค ประมาณนี้ นะครับ นี้ปรับไซส์ได้นะ สีพ่นสีอะไรก็ได้ ตอนนี้มันไม่โฟกัสสีอะไรอยู่แล้ว แต่เราต้องฉีดสีให้มันสม่ำเสมอนะฮะ ก็คือ มันสิ่งของมันคือมันหมุนไปเรื่อยนะครับ ตัวไม้เนี่ยมันหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ฉีด สีไปพ่นสีฮะพ่นสีนะ แล้วก็ ลอกลายเนี่ยก็แค่สไลด์ อันนี้ต่อนะครับตอนนี้ก็คือทำได้เหมือนประมาณ 98% ก็จะได้มา 294 บาท นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นกันต่อนะครับก็ อีกอัน2อันนะครับมันจะยากแค่นี้ไหม โอเคเสร็จแล้วก็จะตบมือแล้วก็เยเยโยโยไป ต่อไปเราได้เงินมาก็สามารถแบบไปซื้อของได้นะซื้อพวกอุปกรณ์ซื้อที่ขัดนะครับซื้อสีซื้อลายซื้อได้หมด บางอันก็จะเป็นแบบบังคับวิดีโอกดดูวิดีโอแล้วจะได้เงินอะไรเงี้ยก็คือเกมนี้เป็นเกมอินดี้นะ แต่ไปอีกอันเมนูหนึ่ง เราไม่เอาแล้วก็ next ได้นะ โอเคที่ขัดส้วมเนาะที่ขัดส้วมทำด้วยไม้ เฮฮาจังเลยที่ขัดส้วม หลักๆคือเอาเนื้อไม้ที่อยู่ข้างนอกเอาไปให้หมดก่อนนะ ก่อนที่ผมมีก็ โอเค มันก็จะมีแบบรีแพร์แบบย้อนให้ได้ด้วยแต่เราไม่ย้อนนะ ถ้าอยากย้อนได้นะครับผมไม่ย้อนนะ เปลี่ยนกัน ปกติผมจะใช้ตัวเนี้ยเป็นหลัก มันของมนไงมันเก็บขอบง่ายดี อันนี้น่าจะไม่เต็มร้อยอยู่แล้วผมรู้สึกว่า เล่นเกินไปหลายช็อต เกินไปอ่ะนะมากอย่างนี้ ปึ๊บ โอเคจากนั้นก็ ตรงนี้นะครับทำเป็นแนวห้ามจับ ก็คืออย่าให้แบบ เกินเส้นสี ดำเนาะ ก็ขัด ปุ๊บปุ๊บ นะ ทีนี้ก็ขัด โอเคขัดเสร็จแล้วก็ต่อไปพ่นสีผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วกัน สีนี่ก็ ผมมีปลดล็อกอีกสีแดงสีน้ำเงินสีดำ นอกนั้นก็ได้นะ มันบังคับเหมือนให้ดูวิดีโอ ถ้าเราไม่อยากดูก็ไม่ต้องกดมันใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนสไลด์เป็นลาย เสร็จแล้วได้ 88% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมอินดี้นะครับ ผมไม่อยากให้มันแบบ นานไปกว่านี้ ใครที่อยากจะให้แบบเจาะจงหรือว่าอยากลองเล่นก็หาลองดูได้นะครับ เกมนี้เพื่อนแนะนำมาก็เลยมาเล่น อัดมาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ ไว้อัปเกรดนู่นนี่นั่นได้นะครับ ตัวนี้อัปเกรดคือแบบหน้าต่างนี่เฉยๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สำหรับผมนะ ส่วนใครอยากลองก็โหลดมาเล่นได้นะ ชื่อเกม Play Store เดี๋ยวมีเกมมือถืออะไรเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ดูอีก ก็วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ